โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel CaptainRED นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดเกม FIFA Online 2 ในตำนานฮะ เป็นอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เวียดนามครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนะฮะกด ที่ลิงก์มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ตัวดาวน์โหลดก็จะเป็นตัวนี้ฮะข้างบนมันจะไอ้ข้างบนเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันเวียดนามนะต้องดูดีๆส่วนข้างล่างจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีนะ ผมอ่ะจะไปโหลดไอ้ข้างล่างแต่มันจะนานหน่อย ถ้าอยากได้เวอร์ชันภาษาเวียดนามก็ดาวน์โหลด MediaFire ตรงนี้ก็ได้นะฮะแป๊บเดียวนาทีเดียวโหลดตรงนี้นาทีเดียว นะฮะแต่ผมโหลดมาแล้วผมอ่านไม่ออก <laughs> ผมก็เลยไม่โหลดหรอก เพราะฉะนั้นผมจะโหลดเวอร์ชันมา ตัวนี้ฮะผมภาษาอังกฤษนะตัวนี้มันใช้เวลานาน ปกติผมจะทำคลิปบ่ายโมงก็ได้ลงแล้วนี่4 โมง <laughs> 4 โมงเพิ่งได้อันนี้นะเพิ่งโหลดเสร็จนะ กดเข้ามามันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้านี้แล้วก็กดลงมาข้างล่างนะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆฮะคลิกขวานะฮะ transfer to English นะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วฮะ ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ฟรีดาวน์โหลดเห็นไหมตรงนี้ ปึ๊บ กดไปฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะดาวน์โหลดเนี่ยฮะ limit 60 วิอะไรฮะไปดูคลิปมันก่อน นะฮะ มันก็ต้องดูคลิปเนี่ย60 วิเห็นไหมข้างล่างนี้ รอไปครับผม60 วิ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันง่ายๆครับโอเคครับเห็นไหมมันพอมันเสร็จมันก็เด้งมาข้างล่างเนี่ย3 ชั่วโมงนะนาน ค่าเน็ตผม200 เมกนะ ก็นานนะ <laughs> เน็ตใครเร็วๆก็น่าจะเร็วแหละ แต่ถ้าดาวน์โหลด MediaFire แป๊บเดียวแต่มันจะเป็นภาษา อะไรนะภาษาเวียดนามซึ่งผมกด cancel ไปเพราะผมโหลดเสร็จแล้ว นะ ต่อไปฮะพอโหลดเสร็จปุ๊บเรามาอันนี้ก่อนฮะกดตรงนี้เห็นไหม01ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นสมัครID นะ ID เนี่ยให้ใส่ตัวเลขอันนี้เหมือนผมก็ได้นะฮะตัวนี้จะเป็นอีเมลและใส่ตัวเลข15644อย่างนี้ก็ได้ แล้วจะเป็นคำถามใส่อะไรไปก็ได้เนี่ยตอบคำถามตรงนี้ ตอบคำถามตัวนี้จะเป็น account นะฮะ หรือ username เราใส่อะไรก็ได้นะ อันนี้ password นะฮะ password นะฮะแล้วก็ password อีกครั้งหนึ่งนะฮะจำดีๆนะฮะอีเมลรหัสใส่ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็คำถาม ID แล้วก็ password นะฮะ password นะฮะสองข้างล่างเป็น password แล้วก็กดสีเขียวไปเลยครับแล้วก็มันก็จะให้ใส่ password ก็ที่เราสมัคร แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมนะวิธีการสมัครนะ ปึ๊บแล้วก็ปิดไปเลยฮะผมของผมโหลดเสร็จแล้วฮะ แล้วก็มาแตกไฟล์ครับผมตัวนี้นะเป็นไฟล์ตัวนี้มาคลิกขวาแยกลงตรงนี้เลย รออีกแล้วครับผม นานไหม ถ้านานเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่มันเสร็จเลยนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยครับผม หน้าตาก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ฮะ ไฟล์ตรงนี้นะฮะ มันจะมี2ตัวนะ ให้เราเปิดทั้ง2ตัวเลยนะ จะเป็นไฟล์ลูกบอลนี้ แล้วก็ไฟล์เลข2นะ รันแอดมินไปเลยนะฮะ เนี่ยมันจะเด้งออกใช่ไหม มันต้องกดทั้ง2อันนะ แล้วก็เปิดตัวนี้ หรือต้องเปิดสีแดงก่อน ผมลืมนะ เงียบเลย <laughs> มันต้องเปิดสีแดงก่อนแน่เลย ไม่ใช่ได้แล้วเนี่ย มันต้องเปิดทั้ง2ตัวนั่นแหละ ถูกแล้ว <laughs> เปิดต้นไหน
EA Sports. It's in the game.
เสียงโคตรดังเลย ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราใส่เมื่อตอนแรกผมว่าจะลงเร็วแล้วแหละ เป็นเวอร์ชันภาษาเวียดนาม ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า ใส่ ID ที่เราสมัครไปเลยครับผม confirm ไปเลย มาแล้วครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม เวลอะไรลาลิก้าสเปนนะฮะ แล้วเราไปเจอกันใน stream สดนะครับ ผมกดออกไปก่อน <laughs> อันนี้ก็เล่นได้แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ายังออนไลน์ได้ไหม แต่น่าจะได้แหละครับ นะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ นะฮะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ฝากกดติดตามFacebook แฟนเพจ แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับผมนะฮะ ทั้ง2ช่องทางเลยนะครับผม เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ